จากเรื่องของลิงนะครับไปดูเรื่องของสดๆกันต่อเลยนะครับเรื่องของสัตว์ที่สดจริงๆครับอันนี้ร้านข้าวต้มนะครับ
ค่ะ
สดบนโต๊ะอาหารคงไม่ว่าแต่สดไปถึงในห้องน้ำนะครับ
อันนี้ อันนี้ห้องน้ำนี่
ปลาสวายถูกเลี้ยงในห้องน้ำ อยู่ในบ่อน้ำอยู่ในห้องน้ำเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
เขาไม่มีตู้ปลาเหรอ
แล้วยังไงล่ะคนจะใช้น้ำใช้ท่าจะต้องทำอย่างไร
ทำไมมาเลี้ยง เลี้ยงในนี้เห
เออ
เนี่ยครับมีสาวคนหนึ่งครับไปกินร้านข้าวต้มร้านหนึ่งอยู่แถวรังสิตนะครับร้านเปียกโภชนารังสิตตลาดนอก
รอ
เขาบอกว่าถึงกับงงเลยฮะว่าเข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัวโอ้ยมีเพื่อนร่วมทางด้วย
สดจริงอะไรจริง
โอ้ แล้วก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเลยเอาภาพนี้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีคนเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องปลาสดๆอยู่ในบ่อน้ำเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวครับมันไปเลี้ยงได้ยังไงในบ่อน้ำในห้องน้ำ
ค่ะ เออ
อืม
ล่าสุดครับลูกของเจ้าของร้านนะครับก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยเช่นเดียวกัน
เออเออเขาว่าไงพี่
บอกว่า อันเนี้ยลูกเจ้าของร้านเปี๊ยกโภชนานะฮะขออนุญาตมาตอบ
ค่ะ
บ่อน้ำที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยเลี้ยงปลาตัวใหญ่เนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนมันเล็กๆมันมากับน้ำท่วมปีห้าสี่
ครับ อืม
แล้วมันก็หลงมาอยู่ในบ่อน้ำครับพอมันลดลงเนี่ยบ่อนี้ก็เลยอ่ะงั้นก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาไปเลยแล้ว
ค่ะ
อืม
กันเอาคำถามคือในห้องน้ำแล้วน้ำตรงไหนเอาไว้ใช้ล่ะ
มีไหมมีไหม
เออ
เขาบอกมีสำหรับลูกค้าที่เข้าห้องน้ำก็มีบ่อเล็กๆให้ใช้กับฝักบัวนะครับคอยให้บริการแต่ว่าไอ้บ่อนี้เอาไว้เลี้ยงปลาจริงๆเออ
อ๋อมันคือบ่อปลาไปแล้ว
งงไหมล่ะงงไหมล่ะ
อืม